สวัสดีครับผม สวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของยายนง วันจันทร์ที่สิบห้า กันยาสองห้าหกแปด มาแรงสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวันศุกร์มันออก แปดแปดล่างกับศูนย์หนึ่ง ของยายนงเขาตะเลขวิ่งพี่น้องเขาตะศูนย์ เพราะว่าเลขมันเป่าเลขมันเบิ่น ส่วนอะไรก็ขึ้นแต้มลดแต้มมันก็ยังก็ยังขี่เข่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะของยายนงเห็นบ่ เลขมันเป่ามันเบิ่น เลขวิ่นเห็นบ่ของเพิ่นก็มีอยู่ เจ็ดแปดก็มีอยู่เลขมันออกแปดแปดเป็นบ่ ส่วนเลขวิ่งเข่าศูนย์นะพี่น้องนะ เลขวิ่งเข่าศูนย์ของยายนงเข่าอยู่พี่น้อง เลขวิ่งเข่าอยู่ มามาตามกันมาเบิ่งกัน มื้อนี้แหละ วันจันทร์ สิบห้า มื้ออื่นก็แม่นรัฐบาลไทย มื้อนี้เอาลาวพัฒนาไปก่อน สองทุ่มครึ่ง มื้ออื่นก็รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยพี่น้องมักศูนย์บ่ ลาวยายนง เด่นบนล่าง ศูนย์ ศูนย์กับแปด เพิ่นเน้นศูนย์นะพี่น้องเนาะ เมื่อวันศุกร์กันเพิ่นไปเน้นเก้าได้เข่าตัวร่องเข่าศูนย์ตัวร่อง บ่ได้เข่าตัวเน้นเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก โอ้เลขเก้าไหมเก้า เลขเว้น เลขวิ่นเลขวิ่ง เฮ็ดคล้ายๆกันเนาะพี่น้อง กับของของของพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคล้ายๆกันเลย ผ่านสูตรเดียวกัน เลขวิ่งเลขวิ่น คล้ายๆกันกับของพ่อผู้ใหญ่เนาะ สองเก้า สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง แปดหก สี่ศูนย์ แปดหนึ่ง กัน แปดเก้า สามตัว เจ็ด สอง หนึ่ง สามตัวหางเดียว ส่วนตัวเน้น หนึ่งสอง สามศูนย์ สี่ศูนย์ เพิ่นเน้นให้สามคู่แล้วพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเน้นที่ศูนย์ เน้นติดศูนย์หลายก็ จันทร์ที่สิบห้ากันยาสองห้าหกแปดลาวยายนง เด่นบนล่างศูนย์กับแปดเพิ่นเน้นศูนย์ รองแปด เลขวิน หนึ่งสองสามสี่หกเก้า จับคู่ สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสามเก้า สามศูนย์สามหนึ่ง แปดหกสี่ศูนย์แปดหนึ่ง กันแปดเก้า เลขสามตัวในหางเดียวคือเจ็ดสองสามเอ้ยเจ็ดสองหนึ่งพี่น้องเจ็ดสองหนึ่งเด้อ เพิ่นก็เน้นให้สามคู่แล้วพี่น้อง หนึ่ง สองหนึ่งแล้วก็สามศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านนะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณยายนงหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม